สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพิมพ์อีกวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ช่อง Goods Mystore สิบห้า นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนต่างชาติ การทำงานต่างประเทศและการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ทั้งคำเตือนแล้วก็คำแนะนำในหลายๆแง่มุมสาวๆสนใจหัวข้อไหนประเด็นไหนก็เข้าไปติดตามดูได้นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่มาพูดคุยกันนะคะ หลังจากที่หลายๆคนนะคะ เวลาที่เล่นเว็บเดทออนไลน์หรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าเราได้เจอเจอกับหนุ่มในหนุ่มในชีวิตจริงอะไรหลังจากที่คุยกันมาแล้วทางออนไลน์แล้วมาเจอในชีวิตจริง แล้วเราก็ ถามตัวเองว่า เราจะคบคนนี้ไหมในกรณีที่ผู้ชายมีความสนใจกับเรานะคะ ดังนั้นวันนี้พิมพ์ก็เลยจะมาพูดหัวข้อนี้ประเด็นนี้ให้สาวๆฟังนะคะ โดยหัวข้อที่พิมพ์จะพูดนะคะ ก็คือจะรู้ได้ไงว่าฝรั่งคนนี้คือคนที่ใช่ โดยที่แบบว่าพิมพ์บอกตรงนะคะ ว่าเวลาที่เราคุยได้หลายคนนะคะ อย่างประสบการณ์โดยส่วนตัวของพิมพ์นั้นคือพิมพ์พิมพ์คุยหลายคนนะคะคือคือ พิมพ์คุยประมาณสี่ห้าคนนะคะก็คือพิมพ์ไม่ได้โฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นหลัก เพราะว่าเหมือนทุกๆคนก็คือคุยทางออนไลน์ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ดีที่สุด แล้ววันหนึ่งที่แบบว่า เรามีโอกาสได้เจอคนหนึ่งนะคะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราจากการแชทออนไลน์แล้วทีนี้ เขาเป็นคน คนแรกที่มาเจอเราในชีวิตจริง แล้วทีนี้ก็มันทำให้เราแบบ ตัดสินใจลองเปรียบเทียบดูในหลายๆคน การที่เราคุยในหลายๆคนนั้นมันมันมีข้อดียังไงหนึ่งก็คือเราไม่ได้โฟกัสแค่คนเดียว เพราะเราก็ไม่รู้ว่าในโลกความจริงกับโลกออนไลน์นะคะ มันไม่เหมือนกันเวลาที่เราเจอแล้วเราอาจจะไม่ใช่คนนั้นเขาอาจจะไม่ใช่คน ที่เราเจอในออนไลน์อะไรเนี้ยเพราะว่าในโลกความจริงนั้นพิมพ์บอกตรงว่ามันมันพลิกผันกันได้เสมอ เพราะว่าพิมพ์เคยเจอคนหนึ่งนะคะ เคยเจอคุยทางออนไลน์คุยดีมาก แล้วทีนี้ก็แบบว่าเออเหมือนหลงชอบคนนี้พอมาเจอในชีวิตจริงแล้วมันไม่ใช่เลย ก็คือหลังจากนั้นพิมพ์ก็ไม่เคยคิดที่จะคุยแค่คนเดียว ก็เลยคุยหลายคนพอคุยหลายคนมันทำให้เราได้เห็นข้อเปรียบเทียบของแต่ละคน คนหนึ่งมีวิถีชีวิตยังไง เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย เขาเป็นคนที่แบบว่าจริงใจแล้วก็อะไรในหลายๆอย่างมันทำให้เรานั้น ได้ได้ไอเดียมากขึ้น แล้วเราก็เวลาที่เรามาเจอในชีวิตจริง มันก็จะได้เห็นว่าเขาเป็นอย่างที่ที่เราเจอทางออนไลน์หรือไม่นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยเรื่องของคนที่ใช่พิมพ์บอกก่อนนะคะ ว่าตอนที่พิมพ์เจอแฟนนั้นคือพิมพ์ยังไม่คิดนะว่าคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ก็คือ แต่ลองให้โอกาสตัวเองนั้นเปิดใจที่จะคบดูนะคะ โดยข้อแรกนะคะ ที่เราจะรู้ว่าคนนั้นเป็นคนที่ใช่ไหมเราให้เราตอบตัวเองให้ได้นะคะว่า ว่าทำไมเราถึงชอบผู้ชายคนนี้ ตอบตัวเองให้ได้นะคะ อย่าคิดแต่ว่าฝรั่งต้องเลือกเรา เราต้องเป็นคนเลือกนะคะ พิมพ์บอกก่อนนะคะ ว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนถูกเลือกนะคะ เราต้องเป็นผู้เลือกนะคะ เลือกว่าทำไมเราถึงจะอยากคบกับคนคนนี้ อย่างกรณีของพิมพ์นะคะ พิมพ์จะมีช้อยทันทีนะคะ ว่าพิมพ์นั้นจะไม่คบหาคนที่ มีลูกติด เพราะตัวเองนั้นไม่ปรารถนาที่จะเป็นแม่เลี้ยงเป็นไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็ไม่ชอบคนดื่มเหล้าไม่ชอบคนสูบบุหรี่ก็คือมี list มี list ของพิมพ์ออกมาเลย เพราะว่าอย่างน้อยๆนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าว่าเรานั้นมีเหตุผลอะไร มีข้อจูงใจอะไรสำคัญที่เราจะต้องชอบผู้ชายคนนี้ เราตอบตัวเองให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าฝรั่งอะไรก็ได้ใครก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่า หากวันใดวันหนึ่งที่คุณมาใช้ชีวิตด้วยกัน อันนั้นมันคือโลกของความเป็นจริงที่คุณต้องรับให้ได้ คุณจะทนได้ไหมหากแฟนของคุณนั้นเป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นดื่มเหล้าทุกวันอะไรต่างๆ หากคุณไม่ใช่คนที่ดื่มเหล้ามันก็สวนทางกันนะคะ ชีวิตมันก็ไม่ happy นะคะ ดังนั้นตอนที่เราเปิดใจที่จะคบกับใครอย่างจริงจังพิมพ์อยากให้คุณนั้นถามตัวเองให้ได้ ตอบตัวเองให้ได้ว่าเพราะอะไรคุณถึงชอบเขา มี list คำถามมี list ไอเดียต่างๆนะคะ เขียนไว้เลยนะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่อายุเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือใน scope ของแต่ละข้อ หากมันไม่ได้ค่อยตัด choice ออกไปนะคะนี่ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ อันต่อมารักด้วยสมอง พิมพ์แนะนำสาวๆนะคะว่าตอนที่เป็นเด็กนะคะ พิมพ์ยอมรับว่าตอนที่ puppy love นะคะ ก็คือเราก็จะหลงชอบกรี๊ดกราดผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณว่าพวกรุ่นพี่อะไรต่างๆ คือเขาน่ารักเขาเป็นนักกีฬาเขาเป็นอะไรก็คือเรา puppy love มาก แต่คุณเชื่อไหมนะคะว่ารักด้วยใจกับรักด้วยสมองมันต่างกัน เพราะว่ารักด้วยใจมันอาจจะเป็นช่วงของวัยรุ่น แต่วันหนึ่งที่คุณอาจมีอายุมากขึ้น อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าหนึ่งละคุณต้องตอบคำถามของตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณทำไมชอบผู้ชายคนนี้ และรักด้วยสมองนั้นก็คือ พวกเราคิดคิดให้ได้นะคะว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ เป็นคนโอเคสำหรับเราไหม หากวันหนึ่งที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาเรามีความสุขไหม และเขานั้นก็คือสามารถที่จะดูแลเราได้ไหม คือพิมพ์ไม่อยากให้เอาเรื่องเงินมาเป็นประเด็นนะคะ แต่ว่าพิมพ์อยากให้คุณคิดแค่ว่าตอนที่คุณมาหัดเดินในต่างประเทศ หัดเดินในกรณีที่ย้ายตัวเองมาเริ่มต้นชีวิตจากศูนย์ ชีวิตจากศูนย์นะคะ ในกรณีที่ภาษาเราไม่เก่ง เราต้องเรียนภาษาที่สามหรือว่าเราต้องมาหัดเรามาต้องมาฝึก ต้องมา train ในหลาย ๆ อย่างเพื่อไปหางานหรือหาเงิน ในห้วงเวลานั้น ผู้ชายเขาสามารถที่จะดูแลรับผิดชอบคุณได้ไหม เขาสามารถที่จะมีสตังค์ซื้อกับคงกับข้าวซื้ออะไรมาเลี้ยงดูปูเสือคุณได้ไหมในห้วงระยะเวลาสั้น ๆ ปีหนึ่งหรือว่าหกเดือน หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ คุณต้องพิจารณาดูนะคะว่าสถานะของผู้ชายนั้นเขาดูแลเราได้ไหมห้วงนั้น ไม่ใช่แบบว่าเขาดูแลเราไม่ได้เลย แล้วเราก็หางานไม่ได้แล้วทำยังไงตายค่ะตาย ดังนั้นพิมพ์ให้ให้พิจารณาดูให้ดีนะคะว่าเวลาที่เราคบกับใครนั้น งานหรืออาชีพมันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะสาวๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ แล้วดังนั้นก็คือให้เราพิจารณาดูให้ดีก็คือในเรื่องของพิมพ์อยากให้คิดนะคะ ในเรื่องของการศึกษาก็มีส่วนสำคัญ แล้วก็ในเรื่องของอาชีพก็มีส่วนสำคัญใหม่ด้วยนะคะ เขาไม่จำเป็นที่ต้องรวยอะไรต่างๆ แค่เขาพอมีพอกินดูแลรับผิดชอบเราได้ในห้วงเวลาที่เรายังหางานไม่ได้หรือว่าอะไรต่างๆ อันนี้ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ อันต่อมานะคะ คนที่คุณคิดว่าใช่จะต้องเป็นคนที่คุณมองเห็นอนาคตร่วมกัน พี่มองตรงนะคะ หากคุณจะคือพิมยอมรับนะว่าหากผู้หญิงเรานะคะ อายุหากเราขึ้นเลขสามเมื่อไหร่ โอกาสที่เราจะมีตัวเลือกมากมันน้อยลง ขึ้นเลขสี่เมื่อไหร่มันก็เริ่มน้อยลงมากกว่าเดิม ดังนั้นคุณต้องคิดให้ได้นะคะ ว่าคนที่คุณจะคบจริงจังนั้น เขาทำให้คุณเห็นมองเห็นอนาคตร่วมกันไหม บางคนบอกว่าไม่เป็นไรช่างมันก็คือคบไปชิวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องซีเรียสเงี้ยพิมพ์เพิ่งจะคุยกับเพื่อนพิมพ์ไปนะคะเขาคบกับผู้ชายมาสามปี ยังไม่เห็นอนาคตพิมพ์บอกว่าคุณต้องพูด หากไม่พูดก็คือ say bye แล้วทีนี้ก็ผู้หญิงก็ตัดสินใจที่จะพูดกับผู้ชายบอกว่าโอเคคบมาสามปีแล้ว แต่คุณไม่เคยพูดถึงเรื่องอนาคต หากวันหนึ่งที่มีเจอเจอคนที่ใช่อีกคนแล้วเขามองเห็นอนาคตร่วมกันเขาขอฉันแต่งงานขอมั่น ฉันก็จะ say bye กับคุณ ผู้ชายตาเหลือกเลยค่ะ ตาเหลือก แล้วทีนี้ก็เริ่มวางแผนอนาคตแล้วว่าให้ผู้หญิงไปเยี่ยมเยียนให้วางแผนเรื่องการเรียนอะไรต่างๆ เรียนภาษาเรียนอะไรต่างๆ ดังนั้นมันถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ที่เราจะต้องคบผู้ชายคนใดคนหนึ่งที่เราจะเห็นอนาคตร่วมกัน เพราะว่าในในเพื่อนที่พิมพ์รู้จักนะคะคบผู้ชายมาหกเจ็ดปีนะคะ และผู้ชายก็ขอเลิกในช่วงที่เราอายุเยอะแล้ว แล้วคุณคิดว่าเราจะมีตัวเลือกมากไหมในอนาคตทางเราจะหาใครสักคนมันก็ไม่ง่ายนะคะ ดังนั้นก็คือ พูดกันให้ชัดเจน คุยกันให้เคลียร์ อย่างกรณีจะเริ่มคบกันอย่างจริงจัง คุณควรที่จะเปิดใจคบคุยนะคะ ว่าเออหากมันไม่ work ในปีสองปีเนี้ยเราก็ทางใครทางมันคุณคุณไม่ให้อนาคตฉันหรือว่าอะไรต่างๆ เราก็อย่าไปเสียเวลานะคะ อย่าไปเสียเวลา หากบางคนที่ว่า happy ที่เป็น holiday girlfriend หรือว่าอะไรต่างๆ อันนั้นคุณก็เสียเวลาเช่นกัน เพราะว่าเวลาที่คุณเสียไปกับการเป็น holiday girlfriend ห่วงนั้นคุณอาจจะเจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่ได้แต่งงาน แล้วสร้างชีวิตสร้างครอบครัวมีความสุขอันนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ อันต่อมานะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือต่างคนต่างมีใจ พิมยอมรับตรงๆนะคะ ว่าในหลายๆคนคิดแค่ว่าขอให้ฝรั่งชอบเราเราไม่ชอบเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือฝรั่งเทใจให้อะไรเงี้ยแบบถวายหัวปนเปอเปอะไรต่างๆ ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องต้องต้องมีใจอะไรอย่างเงี้ย พิมถือว่าหากเป็นแบบนั้นมันเป็นการเอาเปรียบ เป็นการหลอกลวง การที่คุณจะคบกับใครนะคะ พิมพ์ย้ำนะคะ คุณจะต้องเป็นคนต้องมีใจให้กับเขาด้วย ไม่ใช่แบบว่าเปรียบเขาขอให้เขารักเราเปย์เราทุกอย่างเราไม่ไม่จำเป็นที่ต้องมีใจ อันนี้มันถือว่าเป็นผิดและเป็นการทำบาปมากๆนะคะสาวๆดังนั้นนะคะ เราก็ควรที่จะมีใจให้กับเขา เขาก็ควรมีใจให้กับเรา ก็คือต่างคนต่างมีใจให้กัน ดังนั้นมันถึงจะสร้างอนาคตและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ ไม่ใช่ต่างฝ่ายต่าง คือผู้ชายรักมาก แล้วเราก็ไม่ได้รักอะไรเขาเลย นี่มันมันไม่ใช่เรื่องนะคะ ดังนั้นนะคะ ถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ คุณตอบโจทย์มาตั้งแต่ข้อแรกที่พิมพ์ให้ไปนะคะ ข้อแรกข้อสองข้อสามได้ แล้วทีนี้คุณก็มีใจที่จะเปิดใจคบหากับเขา แล้วก็มันจะชีวิตมันจะได้มีความสุขและ happy นะคะ ความรักมันต้องคือแฟร์ๆต่อกันนะคะ ไม่มีใครมากกว่าไม่มีใครน้อยกว่านะคะนี่ก็ฝากกันไว้ค่ะ วันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกันคร่าวๆมานี้นะคะก็สาวมีคำถามก็ส่งเข้าหาแฟนเพจ หาแฟนต่างชาติไป Goods Mystore15 ได้นะคะ ก็คือแล้วก็อินสตาแกรมไฟยัวฝรั่งนะคะ พิมพ์ต้องขอโทษพิมพ์ไม่ค่อยตอบคำถามบ่อยมากเท่าไหร่ช่วงนี้เวลายุ่งมากสาวจะมีคำถามที่แบบยาวๆนะคะ พิมพ์แนะนำให้เข้าที่อีเมลนะคะ ส่งส่งอีเมลมา list คำถามมาให้ครบนะคะ พิมพ์ยินดีตอบให้นะคะ แล้วก็ขอแรงกายแรงใจแรงกายแรงใจสาวๆช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าสาวๆติดตามอยู่นะคะ แล้วก็หากสาวๆคนไหนมีคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะคะ พิมพ์จะมาตอบให้ทุกคำถามนะคะ ก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ